ครับสวัสดีครับผมพบกันแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมด มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวไทยเจริญไทยแท้ครับ ของเสี่ยนุ่มครับมื้อนี้ครับ ท่ามกลางบรรยากาศดีดีครับมื้อนี้ครับท้องฟ้าก็ครึ้มเมฆครึ้มฝนครับ มื้อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว บ่าวเคี้ยวเป็นคนขับว่าสิมาเกี่ยวกับผู้ใดไปติดตามชมเลยครับ ตอนนี้ก็มาเกี่ยวข้าว พันธุ์ผสมของบ่าวเคี้ยวเองแหละครับ ครับ เพิ่นว่าเป็นหยังจังเข่าพันธุ์ผสมครับ นี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละครับ ก็คือหมายความว่า มีหอดหญ้ามีหอดผือ ครับ นี่แหละครับเพิ่นก็เลยเอิ้นเข่าพันธุ์ผสมครับ แต่จริงมันก็มีเขาแบบนี้แหละครับเพราะว่า ฟังนี่เป็นอย่างคือบ่มีหญ้าครับบ่มีผือครับ พอเพิ่นฉีดยาครับเพิ่นขยันฉีดยาครับขาหญ้าขาผือครับที่บ่ใครมีเลยครับแปลงทั้งนี้ สังเกตง่ายๆครับ แต่ว่าแปลงทางบ่าวเขี้ยวนี่เพิ่นสิบ่ใครได้ฉีดครับ นี่แหละครับสิเห็นง่ายๆเลยครับ ต้นผือเตรียมอยู่นี่ครับ เขามันก็เลยแนมไม่เห็นครับเพราะว่าเห็นต้นหญ้าต้นผือหลายครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวเขาของไอ้ หน้าบ่าวเขี้ยวอยู่ครับเกี่ยวเขาเจ้าของเองนะครับวันนี้ครับ บ่าวเขี้ยวเป็นคนขับ รถเกี่ยวเขาของเสี่ยนุ่มครับวัยรุ่นสร้างล้านนี่นะครับ หลังจากยึดอำนาจพี่ชายเรียบร้อยแล้วครับเสี่ยนุ่มครับ เขาหน้าปังปี64ครับ กะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับน้ำเต็มอยู่เนี่ยครับ ผู้คนกำลังเหลืองนี่ก็มีครับนี่ครับกำลังสีเกี้ยวนี่นะครับเนี่ยเหลือง อารามเลยครับ เพราะว่าขันบ่เกี้ยวนี่มีสิทธิ์ท่วมน้ำท่วมแซ่น้ำเลยครับเข่าล่ม ครับต้องเกี้ยวฝ้าวเกี้ยวครับฝนหยุดเมื่อไรเกี้ยวน้ำนั่นแหละครับ ครับไปชมต่อครับรถเกี่ยวเขาไทยเจริญไทยแท้ครับ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวซาจังน้อยเด้อครับเพราะว่าไอ้ต้นผือมันสูงครับ มันสูงก็เขาครับลำต้นมันก็เงาไงก็เขาครับอาจจะเกี่ยวซาเนี่ยจังน้อยครับ เขาเจ้าซีเก้าเนี่ยแหละครับ เกี่ยวเขาท่ามกลางบรรยากาศดีดีครับวันนี้ครับ อากาศครึมๆครับ ถ้าอยู่เขาครับเห็นเพิ่นบอกว่าเขาฮอดวันที่29หมดแล้วครับ ฝนหยุดตกยามใดก็เกี่ยวยามนั้นแหละครับอากาศดีๆ บ่แม่นผู้ใดเด้อบ่แม่นคนหาหนูเด้ครับยางข้างรถนั่นล่ะเจ้าของรถเพิ่นครับนั่นล่ะ ไม่ยังอ่ะ
เนี่ยน้ำหวาน
ง่ายแล้วบอก
เนี่ยน้ำหวาน
เนี่ย โอ้น้ำหวานหมดแล้ว โอ้น้ำหวานหมดแล้วต้น
ฝนตกไป
โอ้มันหนี เดี๋ยวไปเบิ้งคนเอาเขาขึ้นรถเด้อครับไปเลยครับผม ครับสุดท้ายนี่ผมขอจากไปก่อนเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับก้อนคำอีสานบ้านแมด คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับผม